แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากครับน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับใส่ กระเทียมเจียวเลยครับ จัดเต็มไปเลย ครับเจียวกระเทียมให้หอมนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ น่าทานมากนะครับ แล้วจะใส่จานเก็บไว้นะครับ หอมมากหอมมาก ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไปผัดเลยนะครับ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย ผงปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาล พริกไทยดำ ใช้พริกไทยป่นนะครับ โอ้โหหอมน่ากินมากครับ เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชิมรสดูนะครับ อร่อยมากครับ เข้มข้น กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยเสร็จแล้วนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆน้ำมันกุ้งเยิ้มๆนะครับน่าทานไหมครับ เห็นไหมครับ ครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยมากๆเลยครับ โอ้